มันเป็นเกมหนึ่งที่ผมใช้เวลาเล่นเยอะมากและเล่นดึกมากเลยนะ Pet Simulator นะครับ เรากลับมาตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มห้าสิบสอง นะฮะ จริงๆฟาร์มอยู่นะเมื่อกี้ยังไม่หมดเวลาแต่ว่าเซิร์ฟรีนะครับ ตัวเกมมีการอัปเดตไม่รู้ว่ามีอะไร ปิดไปหรือยัง มาดูก่อน account อื่นที่ฟาร์มอยู่หลุดหมดเลยฮะ ต้องมานั่งเซตใหม่ มาดูก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอ้าว เพิ่มเวลาให้หนึ่งวันเหรอ พูดจริงปะเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนอีกเจ็ดนาทีนะฮะ แต่อันนี้มันขึ้นห้านาที จริงๆอีกเจ็ดนาที แสดงว่าเพิ่มเวลาให้แน่เลย ตอนนี้ทั้ง Twitter ทั้ง Discord นะฮะ ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่งรีเซ็ตไปเมื่อกี้ เวลาใกล้จะหมดแล้ว ไม่รู้ว่าบั๊กหรือว่าอะไรนะ ที่ Discord นี่คือแบบกำลังโวยวายกันเลยนะฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ยังไม่มีใครรู้ ต้องรอดู อ่ะ ผมว่าเรามาสรุปของเราก่อนดีกว่า หนึ่งวันที่ผ่านไปนะฮะ เมื่อเช้าเนี่ยรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง เราได้อะไรมาบ้างนะฮะ ของเก่าที่ผมมีเนี่ยคือเจ้า Jolly Penguin ที่เป็นตัวธรรมดา ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ Golden อีก สอง ตัว อ่าใช่ไหม Golden อยู่ไหน Golden อ่ะสองตัวนะฮะ อันนี้คือจากตู้ก่อนหน้านะครับ ตู้ตรงนู้น ส่วนตู้อันนี้นะครับ อัปเดตมาเมื่อเช้าเนี่ยก็คือหลังจากตรงนี้เป็นต้นไป หก ตัวใช่ไหม มีเจ้า ฮิวมิสซิสครอนะฮะสองตัวแล้วก็ Jolly Penguin สี่ตัว หก ตัวนะครับ และต่อจากนั้นนะฮะช่วงบ่ายนะครับ ได้มาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะครับ แต่ว่าผมใช้เขาเพิ่มมาอีกสอง account นะฮะ อันนี้คือซื้อแค่ game pass เปิด แปด ตัวกับเปิด สาม ตัวนะครับ ที่เหลือไม่ได้ซื้ออะไรเลย แล้วก็ส่งสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดของโมโนโนเกะไปไปช่วยนะฮะ เอาไปฟาร์ม มันไม่ต้องฟาร์มอะไรนะครับ เข้าเกมมาปุ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ มาเปิดโซนแล้วก็ไปฟาร์มที่บ้านขนมปังทองคำนะฮะ แป๊บหนึ่งก็มาเปิดตรงนี้ได้แล้ว มันเปิดได้นานมาก ฟาร์มแป๊บเดียวก็เป็น trillion แล้วนะฮะ แล้วก็ใช้เปิด สาม ตัวกับ แปด ตัว ต้องบอกเลยว่าได้มาจาก Account ใหม่สอง Account นะฮะ กี่ตัวนะ Account เอาเป็น Golden ด้วยใช่ลืมไปอีกตัวหนึ่ง เจ้า Golden ตัวนี้ได้มาจาก Account ใหม่นะฮะ อีกหนึ่งตัว รู้สึกว่าจะเปิดได้จาก Account ใหม่ประมาณ สาม ตัวนะ ไม่ได้ซื้อ game pass เพิ่มโชคเลย น้ำยาที่ใช้เนี่ยก็ใช้เท่าที่มีอยู่นะครับ ที่เขาให้มา แค่นั้นเอง นี่คือตัวใหม่ที่ได้มาจากการฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืน จนถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับ <laughs> ได้กี่ตัว ดูสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ตัวฮะ เป็นซานต้าซะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ตัวนะครับ Golden หนึ่งตัวแล้วก็ตัวธรรมดาที่เหลือนะฮะ ผมอยากจะเปิดให้ได้ไททัน เจ้าไททัน แต่ไททันไม่มา เขาบอกว่าหนึ่งในสิบ billion หรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันน่าจะไม่มีใครเปิดได้จากตู้นี้เลยนะผมว่า มันยากมาก ส่วนแพ็คเติมเงินเนี่ยผมเห็นเขาเติมกันบางคนเติมเยอะมากๆก็ยังไม่ได้นะฮะ ตัวใหญ่ก็ออกยากด้วย ประกาศเรียบร้อยแล้วฮะ Double coin นะครับ เหรียญคูณสอง เพิ่มโชคคูณสองเหมือนกัน วันนี้เท่านั้น แล้วก็ยืดเวลาไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะยังไม่มีใครเปิดได้ <laughs> ก็ยังดีนะ ที่ขอไว้เมื่อเช้าเป็นผลนะฮะ ขอบคุณคุณเพสตันมากเลยครับ <laughs> แต่ว่าแพ็คที่เติมไปเนี่ย เปิดไม่ได้เลย ยืดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะ โอ้ ฟาร์มต่อครับ double คูณสองเหรียญ อ๋อ นี่ไง ไม่เห็น คูณสองเหรียญแล้วก็เพิ่มโชคฮะ เอาละครับ ได้เวลาฟาร์มต่อ ผมไม่รู้ว่าเขา nerf เขาปรับอะไรหรือเปล่านะ โอกาสตรงนี้ โอกาสที่เปิดได้ทุกตัวนะฮะ ไม่รู้ว่า nerf หรือเปล่า แต่ว่า อ่ะ มีโอกาสก็เก็บเอาไว้ เวลาเราจะไป trade อะไรนะฮะ จะได้มีตัวใหญ่เอาไว้สำรองในการ trade ยิ่งมีเยอะยิ่งดี จริงๆ พอเริ่มเยอะอย่างนี้เนี่ย ผมก็มองไปถึงอันนี้นะ เราจะสามารถทำแต้มทำคะแนนทำ power ให้ติดบิลบอร์ดได้หรือเปล่านะครับ มันน่าจะห่างไกลมาก คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีเป็นหลักหลายร้อยตัว ผมยังมีไม่ถึงร้อยเลยมั้ง quest เดี๋ยวค่อยทำนะครับ ผมไม่ได้สนใจเลยนะครับ quest hoverboard เจ้าลูดอฟนะครับ <laughs> ไม่ได้สนใจเลย ไม่รู้จะไปทำอะไร ในเมื่อที่เรามีอยู่นั้น มันบ่งบอกว่าเรา pay to win <laughs> เราเติมมาเยอะ เออตู้นี้ ยังอยู่ไหมอ่าฮะ โอเคยังอยู่ คุณซันต้าก็ยังอยู่ใช่ไหม คุณซันต้าก็ยังอยู่ ผมขอไปตลาดหน่อย เออ เหมือนเขาจะเพิ่มความจุในการเก็บ gem ด้วยนะฮะ เพิ่มสิบเท่านะครับ ตอนแรกนี่หนึ่ง trillion ตอนนี้เป็นสิบ trillion รวมถึงในแบงค์ด้วย โอ้เพื่อนได้ golden golden huge Missus Crawl อืม เราได้ golden Jolly Penguin ไม่เห็นมีไททันเลย อ๋อ ตัวนี้สวย เออ ผมไม่เห็นได้ shiny เลย มีไหม shiny สักตัวหนึ่ง มีไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มี ยังไม่ได้ shiny เลยฮะ แต่รอบนี้น่าจะได้ ต้องเอาให้ได้รอบนี้ วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มต่อ ค่าไฟขึ้นแน่นอนเดือนนี้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ